สวัสดีครับทุกคนครับก็ บอสนะครับวันนี้ผมจะมาแจก indicator เนาะนะครับ เอ่อวันนี้มาพูดกันถึงเรื่องของ เก็บหุ้นอเมริกากันบ้างนะครับเนาะ คือหลายๆคนเนี่ยจะเลือกใช้วิธีการเก็บหุ้นเนี่ยอาจจะมีวิธีการแตกต่างกันไปเนาะ บางคนอาจจะ ดูเทคนิคนะครับหรือบางคนอาจจะ ดี ซี เอ นะครับนะ คราวนี้สมมุติว่าเราเนี่ยบอกว่าเราจะ ดี ซี เอ หุ้นนะครับเนาะเราก็อาจจะมีวิธีการเช่นโอเคฉันจะซื้อเอ่อหุ้น Apple ทุกเดือนหรือฉันจะซื้อทุกๆสิบห้าวันอะไรกันก็ว่าไปนะครับเนาะ คราวนี้เนี่ยหุ้นเนี่ยวิธีการทำกำไรของมันนะครับมันมีแค่แบบเดียวเนาะก็คือซื้อถูกขายแพงนะแปลว่าสมมุติว่าเราเรา ดี ซี เอ เนี่ยสมมุติว่าเรามา ดี ซี เอ แถวๆนี้ วิธีการได้กำไรของมันเนี่ยก็คือราคามันต้องวิ่งไปข้างบนนู้นนะครับสมมุติว่าเรามาซื้อยอดนู้นเนี่ยมันก็เอ่อทำกำไรได้ค่อนข้างยากนะเพราะว่ามันแพงแล้วนะครับนะหมายถึงว่าเราได้บนจุดยอดสุดเลยนะครับนะ ก็เอ่อจะทำกำไรได้ค่อนข้างยากนะครับถึงแม้ว่า ดี ซี เอ มันจะเป็นเกมระยะยาวเนี่ยแต่ว่าถ้าสมมติเราเลือก ดี ซี เอ ได้ถูกจังหวะเนี่ยมันก็จะทำให้กำไรเราเพิ่มขึ้นนะครับเนาะไม่จำเป็นต้อง รอให้หุ้นมันขึ้นอย่างเดียว เราเลือกจังหวะเข้าด้วยก็ได้นะครับพอร์ตมันก็ได้ยิ่งโตไวเนาะ คราวนี้ถามว่าวิธีการที่เอ่อเราจะเอ่อ เอ่อช้อนหุ้นเนี่ยทำยังไงดีนะครับนะก็ ผมไปดูคลิปใน YouTube ช่องหนึ่งมานะครับเดี๋ยวจะทิ้งเครดิตไว้ไว้ให้ข้างข้างใต้ description นะครับเนาะ พี่เขาใช้ตัว indicator ตัวนี้นะครับ นะชื่อของมันชื่อว่าเอ่อ Smart MACDX นะครับเอ่อ Smart MCDX นะครับ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ เนาะซึ่ง indicator ตัวเนี้ยเขาบอกว่านะครับนะเขาบอกว่านะผมไม่ได้เป็นคนบอกนะครับก็คือมันสามารถที่จะบอกเอ่อปริมาณรายย่อยกับรายใหญ่ได้นะครับนะเช่นสีแดงเนี่ยอาจจะเป็นเอ่อรายย่อยนะครับนะแล้วก็สีเขียวเนี่ยอาจจะเป็นรายใหญ่นะครับถ้าสมมุติว่าเอ่อมันเป็นมันมีสีเขียวเข้ามาเนี่ยแสดงว่ารายใหญ่เนี่ยเก็บซื้อนะครับถ้าสมมติว่ามีสีแดงเข้ามาเนี่ยก็แปลว่ารายย่อยเข้ามาซื้ออะไรประมาณนี้นี่คือ logic ที่เขาเล่าให้ฟังนะครับวิธีวิธีการใช้ซึ่ง เอ่อวิธีการเก็บเก็บตัวหุ้นเนี่ยที่ผมฟังแล้วมันก็ค่อนข้างดีเลยก็คือ เราเนี่ยจะรอให้นะครับ เอ่อมันจะมีพื้นที่นะเช่น ตรงสีเหลืองๆแบบนี้นะครับเราจะรอให้สีเหลืองเนี่ยมันลงมาสุดสุดขอบด้านล่างเลยนะครับนะ แล้วพอมันเริ่มมีสีเขียวขึ้นมาหนึ่งอันอย่างนี้ เราจะเข้าซื้อที่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้จะเป็นจุดเข้าซื้อในการเก็บหุ้นของเราตรงนี้ นะครับตรงนี้ เนาะตรงนี้จะเป็นจุดในการเข้าซื้อเลยนะครับหรืออย่างเช่นลองหาใหม่นะครับ อย่างเช่นกรณีตรง ตรงนี้เห็นเป็นสีเหลืองใช่ไหมครับ เราสักพักหนึ่งพอมีสีเขียวเข้ามาหนึ่งแท่งปุ๊บ เราก็เข้าซื้อเลยนะครับ แบบนี้ แบบนี้ นะครับ แบบนี้นะ โดย time frame ที่เราใช้เนี่ยก็เป็น time frame หนึ่งวันเนาะนะครับ ตามนี้เลยเนาะ ซึ่งเออผมก็มองว่ามันก็ค่อนข้าง work นะ มันก็ค่อนข้าง work มันค่อนข้างค่อนข้าง work เลย อันนี้คือวิธีแรกนะครับ วิธีแรกเนี่ยก็คือเอ่อรอให้ นะครับ เหลือง กลายเป็น กลายเป็นเขียว นะครับ อันนี้คือวิธีแรกที่ที่ใช้เข้าซื้อนะ ตรงนี้ก็เข้าซื้อได้นะครับ ตรงนี้เห็นป่ะเหลืองกลายเป็นเขียวเนี่ยก็เข้าซื้อได้ ราคาเปิดวันต่อไปก็ซื้อได้เลยนะครับ ทุกคนก็จะไม่ได้ ดี ซี เอ กันแบบมั่วๆนะครับ ก็เก็บไว้ ดี ซี เอ ทีเดียวก็จะเห็นว่ามันได้ราคาดีกว่า เราไปซื้อแบบดุมๆดุมๆนะครับเนาะ โอเค ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับที่มันใช้ได้ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้คือวิธีแรกเนาะ ส่วนวิธีที่สองเนี่ย ก็คือ เอ่อ รอให้แดงนะครับ เปลี่ยนเป็น เหลืองนะครับ โดยวิธีการเนี่ยมันจะค่อนข้าง เป็น risk mode นะครับ หมายความว่ามันจะค่อนข้างเสี่ยงนะครับ เสี่ยงกว่านะ วิธีการเนี่ยมันใช้เวลาที่หุ้นมันเป็นแบบโดนเทอ่ะ แล้วมันมีแรงกลับซื้อขึ้นมานะครับ อย่างเช่นตรงนี้ เนี่ยสมมติว่ามันมันแดงมาเรื่อยๆเลย จนแดงจนสุดเลย นะครับ แล้วพอมันมีเหลืองเข้ามาหนึ่งแท่งเนี่ยตรงนี้นะ ถ้าเราเข้าซื้อตรงนี้เนี่ย เราก็จะได้ราคาที่ค่อนข้างดีเลย เห็นไหมครับ นี่ได้ราคาที่ค่อนข้างดีเลย ดังนั้นเนี่ยวิธีการซื้อเนี่ยมีสองแบบนะครับ ก็คือรอให้เหลืองกลายเป็นเขียว นะครับ เช่นตรงนี้ นี่ตรงนี้ เหลืองใช่ไหมครับ กลายเป็นเขียวปุ๊บอ่ะเราก็สามารถเข้าซื้อตรงตรงนี้ได้ ดี ซี เอ ตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าให้แดงนะครับ เปลี่ยนเป็นเหลือง นะอ่ะ มันก็จะต้องเป็นช่วงที่หุ้นมันโดนเทนะครับ เอ่อ มีไหม มันจะค่อนข้างเกิดยากขึ้นยากนิดนึงนะครับเวลาที่ เอ่อแดงเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นเหลืองเนี่ยโอเคเดี๋ยวลองไปดูหุ้นตัวต่อไปแล้วกันนะครับ ลองไปดูที่ เอ่อ เอส พี วาย นะครับ ตัวนี้เป็นดัชนี นะครับ โอเค แดงเปลี่ยนเป็นเหลืองมีไหมช่วงที่ดัชนีโดนเท เอ่อไม่มีเลยนะครับ เอ่อตัวนี้ ที แอล ที นะครับ ตัวนี้เป็นเอ่อเป็นบอนด์นะครับของอเมริกา ไม่มีเลยหรือเปล่า โอเคไม่มีนะครับ โอเคนี่ตรงนี้มีนะครับ ตัว O นะครับ หุ้น O นะ หุ้นอสังหาของอเมริกานะครับ ตรงนี้ ใช่ไหมครับเนี่ย เราจะได้เข้าตรงนี้หนึ่ง หนึ่งดอก ดอกแรกนะครับ ตรงนี้ เนาะนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ จะมีตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ตรง ตรงตูด ตูดเลยตรงนี้ ฟึบตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นปะเรารอให้จากจากเอ่อจากแดงเนี่ยนะครับ กลายเป็นเหลือง เนาะ ครับเอ๊ะมันน่าจะเป็นเออใช่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกดอกหนึ่งใช่ นะครับ ก็จะเป็นวิธีการที่มีหลักการในการ ดี ซี เอ นะครับ ดีกว่าที่เราจะเอ่อ ดี ซี เอ ไปเฉยๆนะครับ มันก็จะทำกำไรได้ค่อนข้าง มันมันจะรีดกำไรได้ค่อนข้างดีนะครับนะ อย่างเช่นเมื่อกี้เราบอกว่าตรงนี้ใช่ไหมจากเหลืองกลายเป็นเขียว ตรงนี้เราก็เข้าซื้อได้อีกรอบนึงนะครับ เป็นการเป็นเวลาที่บอกให้เรา ดี ซี เอ นั่นแหละนะครับ ประมาณนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นเอ่อ indicator ตัว เอ็ม เอ ซี ดี เอ็กซ์ เนี่ยจริงๆ เพื่อนๆ สามารถหาได้ในเอ่อ ใน Trading View เลยนะครับ Smart เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ เนี่ยนะครับ ตัวเนี้ย ใช้ได้เลยนะ แต่ว่าอาจจะต้องมีปรับสีนิดนึงนะ ซึ่งจริงๆ ผมทำไว้ให้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เปิดมาแล้วใช้ได้เลยนะ ซึ่งตัวที่ผมจะมานำเสนอวันนี้มันเจ๋งกว่า เจ๋งกว่าตัวที่ที่มันมันมีใน Trading View นะครับ ตรงที่ว่า เออผมได้เอาสิ่งที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ มาทำเป็น alert ให้แล้วนะครับเนาะ เช่นแบบนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือจากเหลืองเปลี่ยนเป็นเขียวเนี่ยก็มีสัญญาณ buy นะครับ ตรงนี้ เห็นไหม จากเหลืองเปลี่ยนเป็นเขียวเนี่ยก็มีสัญญาณ buy นะครับเนาะ เออ เนี่ย เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยคือคือด้วยความที่มันเวลาที่เราจะ ดี ซี เอ เนี่ย พวกหุ้นอะไรเงี้ยเราจะเปิดเป็น time time frame day ถูกไหม ซึ่งพอเปิดเป็น time frame day เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะรอนานนะ บางทีเราก็ลืมเข้ามาดูเนาะ เพราะฉะนั้น เรา มี alert แจ้งเตือนไว้เนี่ย มันก็เราก็จะได้ไม่ลืมไง แล้วก็ไม่ต้องเข้ามาดูทุกวันด้วยนะครับ มี alert ปุ๊บก็เข้ามา ดี ซี เอ มี alert ปุ๊บก็เข้ามา ดี ซี เอ นะ ซึ่งเอ่อถ้าเป็นแบบ เดี๋ยวนะครับอ่ะถ้าเป็นแบบ สีเหลืองที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ หมายถึงว่าถ้าเป็นแบบตัวตัวตัวแบบ risk mode นะครับ ที่จากแดงกลายเป็นเหลืองเนี่ย มันได้เขียนว่า risky buy แบบนี้นะครับเนาะก็ทำให้เรารู้นะว่าเออแบบนี้แหละ คือจังหวะที่ตลาดเทนะนะครับ เราจะเลือกเข้ามาซื้อไหมถ้าเราเข้ามาซื้อเราก็ได้ของถูก นะครับเนาะเราจะได้โคกราคาประมาณ ห้าสิบสาม เหรียญนะครับ ต่อ หนึ่ง หุ้นเนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็จริงๆผมใช้ตัวนี้มาค่อนข้างนานแล้วนะครับ แล้วก็เอ่อเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับ ถือว่าช่วงนี้ตลาดกำลังลงเนาะนะครับ เป็นช่วงที่ดีที่เราจะได้ ได้เอ่อช้อนหุ้นกันหรือเปล่านะครับ ก็รอดูเนาะรอดู ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ทำร่วมกิจกรรมในเพจได้เลยนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ไปช้อนหุ้นกันนะครับ อย่าลืมนะเราใช้ใน Time Frame Day นะครับ โอเค วันนี้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ